สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม <sighs> เห็นผมแต่งตัวอย่างนี้ไม่ใช่ว่าโรงเรียนจะเปิดแล้วนะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ ผมเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่พิเศษพอควรเลย เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าภายในวันนี้ครับผม เราจะหลุดจากการเป็นเด็กม.ปลายเข้าสู่ รั้วมหาลัยกันแล้วนะครับผม ตบมือ เพราะว่าวันนี้ครับผม เราจะไป สมัครเรียน ที่ม.กรุงเทพกัน แต่คือว่าตอนนี้ เรายังไม่ได้ตรงไปม.กรุงเทพทันทีนะครับผม ตอนนี้เราต้อง ตรงไปที่โรงเรียนของผมก่อน ผมก็เลยใส่ชุดพละมานะ ที่ผมต้องไปที่โรงเรียนก่อน เพราะว่า ผมนั้นจะต้องไปเอา เกรด5เทอมที่โรงเรียนนะครับผม แล้วพอเอาเกรดเสร็จก็จะไปที่ มหาลัยกันเลย แล้วเราก็ จะตัดไปเลยแล้วกันนะครับผม คงพูดเปิดประมาณนี้แหละ โอเค ตัดไปเลยดีกว่า เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ มาถึงโรงเรียนกันแล้ว
เอาละตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนแล้วนี่โซ่ผมกูหายหมดเลยนี่ไอ้เหี้ยจากรอคลิปที่แล้ว หายหมดเลยนี่ ไอ้เหี้ย
<laughs> สำเนียงเป็นไร
สำเนียงโกจงเด้ง โกจงเด้งแหล่งตายนี่ ไปไหน อะไรนะ
โอเค ตอนทุกคนคือตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนกันแล้วนะ
ใส่รองเท้าทำไมนี่
แต่ก็
เฮ้ยกูขอยืมใส่หน่อยได้ไหม
ยังไม่ได้ขึ้นไปเอาเกรดเพราะว่าเหมือนครูเขาจะประชุมกันอยู่ใช่ป่ะที่บอกว่าครูเขายังไม่ให้ขึ้นไปเอาเกรดอ่ะ
ได้แหละ
นั่นเงียบใส่กูซะแล้ว
อะไรน้องบ่าวนี่ พี่บ่าวใส่รองเท้าอยู่
โอ้ยย้อนแสงอ่ะ
อุ้ยย้อนแสงเดิมๆก็ดำอยู่แล้วนี่
<laughs> คือครูเขายังไม่ให้เราขึ้นไปเอาเกรดใช่ป่ะเขาอะไรประชุมกันอยู่
ถูกต้อง เขาประชุมอยู่ตรงนี้เอง ดูที่กูอันตรายนี่นี่น้องบ่าวดูดิ
<laughs> ขโมยรองเท้าหญิงไปใส่
ไอ้เหี้ยครับที่ผายเลยกูรีบถอดดีกว่าเดี๋ยวมาด่ากู
<laughs> ก็ตามนี้หลายคนก็คือตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้ว รอครูประชุมเสร็จเราก็จะไปเอาเกรด
ไอ้เหี้ยนี่ใส่รองเท้าเสริมส้นคิดว่ามึงสูงเหรอ
<laughs> บอกกูใส่รองเท้าเสริมส้นแล้วมึงอะ
รองเท้ากูใหญ่เฉยๆ
โอเคทุกคนก็ตามนี้แหละ หลังจากที่เรารับเกรดแล้วเราก็จะ
ไอ้กูอยากเข้าห้องน้ำหญิงมานานแล้วนี่
ตรงไปมอกันเลยนะ
ไปเข้าห้องน้ำหญิงกัน
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวจะตัดภาพไปก่อน โอ้ยย้อนแสง เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปก่อนตอนที่รับเกรดเลย ก็แค่นั้นแหละ
อะไร
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
อ้าว
เราทำ vlog กัน
แนะนำตัวเลยที่ชื่อ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราไม่มีเพื่อนนะคะ เราต้องมาเกาะกลุ่มกันอยู่กับ3คนนะคะ มีการ์ดด้วยนะ
ไอ้ยี่ดีบ้าอย่าไปคุยกับมัน
เอ้ยผมปกติคนดู
คนปกติมึงทำตัวปกติแต่เมื่อกี้มึงไม่ปกติวันนี้เราจะ
ทำไมนี่น้องเบล
ดูแล้ว วันนี้นะคะเราจะจริงๆเราไม่ได้คุกคีกับอะไรคนนี้นะเราเพิ่งมารู้จัก
ยังช็อกอยู่กูโดนยึดช่องซะแล้ว
เราเพิ่งมารู้จักกันแล้วเราก็มายึดช่องเขาเลยนะคะ ทุกคนเราจะไปเซเว่นกันนะคะ แล้วเราวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปที่ไหนคะ
ไป
เซเว่นไง
เซเว่นที่อะไร มึงเราจะไปด้วยกันเราจะไปม.กรุงเทพกันไปสมัคร
ตอนนี้เราอยู่โรงเรียนสามลูกเห็นไหมที่ตัวใหญ่เพิ่ม
กูบอกว่าเรากำลังจะไปที่ไหนกัน
เพราะเรากำลังจะไปฟิวเจอร์กันเอาเซเว่น
เอาลงนะ อย่าเอาลง
เอาลงให้หมดเลยไม่ต้องตัดออก
กูบอกเลยว่าเละ
กูบอกเลยพี่กูอยู่ในคอนเทนต์
กูไม่ตัดด้วยกูไม่ตัดออกด้วย
เราไปหารกันหารร้องเพลงกับเกะกัน
เฮ้ยกูชอบไปร้อง
ได้ดิ
เราจะไปร้องคาราโอเกะกันด้วยนะคะ ทุกคนเราจะหารค่ากันนะคะ อีเหี้ยนี่ห้ามเข้ากูไม่ให้มึงเข้า เราจะมีกันนะคะ4คนนะคะ ก็หารกัน1ชั่วโมง150 1ชั่วโมงเอ้ย1ชั่วโมง200ก็คนละ50เพราะถ้าครึ่งชั่วโมงอ่ะมัน150เว้ยเคยเข้าไปข้างบนโคตรแพงแพงจริง
ชั้นบนสุดเลยนะ
เออ
มันมีเกต4ห้องเอง
เออไม่เราจะเอาเป็นห้องแบบว่าส่วนตัวไงเราจะเอาเป็นห้องที่แบบว่ามัน ถ้าเอาเป็น
มีคำถาม
อะไร
คนดูต้องรู้ไหม จะบอกว่าตอนนี้เลเททุกคน คือล่าสุดคือพวกเราอะรอรับเกรดกันแต่ว่า เข้าธรรมดาไม่เป็นเหรอ มาต่อ ก็คือว่า เมื่อกี้เราไปรอรับเกรดกันแล้ว แต่ว่าครูเขายังประชุมอยู่คือ มันประชุมนานเกินพวกเราก็เลยแบบ ออกมาเซเว่นกันนะทุกคน คือส่วนตัวผมเองอะจะมากดตังค์ด้วย แล้วเพื่อนมันว่างๆไง มันก็เลยตามมา แต่เดี๋ยว ขอกดตังค์ก่อน แป๊บหนึ่ง อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ทำไมมึงกล้องมึงสดจังวะ นี่เราอยู่กับชื่อแนะนำชื่ออะไรคะ
เขาคนดูรู้จักอยู่แล้ว
อันนี้คนนี้ชื่ออะไรคะ
ทุกคนรู้จักผมอยู่แล้วครับ
เอารู้จักกันเหรอ
รู้จักกันอยู่แล้ว
อันนี้รู้จัก
ผมเข้าช่องบ่อยแล้ว
โอเคแล้วเราเป็นคนใหม่เราเป็นสมาชิกใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะมา
โอ้คลิปแรกคลิปเดียวครับคนดู
ติดแงกกับ3คนนี้นะทุกคนตอนจริงเราไม่จะมานะแต่เราเพิ่งรู้จักกันด้วยนะเพิ่งรู้จักกันเมื่อกี่นาทีที่แล้วเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะทุกคนเราสนิทกันดูเราสนิทกันมาก
สนิทจนยึดช่องไปแล้ว
เหมือนเราสนิทกันมากนะเราจะไปร้องเพลงกันได้วันนี้ ใครโทรมาอุ้ย
อุ้ยผู้ชายโทรมา
ไม่ใช่ผู้ชายเว้ยรับถือก่อน
อุ้ยหั่นแตงกวาดิ
คือจะบอกงี้นะทุกคนเรา ถ่ายแค่ที่มอจบเราไม่ถ่ายแล้ว <laughs> เดินฟิลเราไม่ถ่ายเราถึงถ่ายก็ตัดออก คลิปนี้มันคือคลิปที่เราจะไปสมัครเรียนเว้ยแต่ถ้าเกิดจะไปเดินฟิลอ่ะเดี๋ยวทำให้อีกคลิปนึง
ก็ spoil ไป
ก็ไม่รู้นะว่าจะทำหรือเปล่าแต่คลิปนี้คือคลิปสมัครเรียน ก็แค่นั้นแหละ เอาล่ะทุกคนคือตอนนี้ หลังจากที่รอกันมา หลายชั่วโมง ตอนนี้ก็ เหมือนว่า เขาจะบอกให้ขึ้นไปเอาแล้วนะ เดี๋ยวเรา ตัดไปทีตอนรับเลย ทุกคนแล้วตอนนี้ เราได้เกรด5เทอมแล้วเรามากันตั้งแต่9โมงยันตอนนี้
ไม่โน่กูมาตั้งแต่ตี 5
ไอ้นี่มันมาตั้งแต่ตี 5มันเพิ่งมาได้ตอน 11:30 คือผมมาตั้งแต่9โมงเพิ่งได้ตอน 11:30 รอนานมาก
ตอนนี้
แต่ตอนนี้ทุกคนเราก็
กำ ลังจะมาหาคนที่รอเราอยู่ใต้อาคารหก ยืนแอคอยู่ด้วยนะถ่ายเห็นไหมเห็นไหม
ตอนนี้เราก็ได้อันนี้แล้วที่เหลือก็เราก็แค่ไปสมัครที่มหาลัยกันเลย
แล้วก็เสียตังค์อีก4,000
<laughs>
ผู้ที่รอเราอยู่ตรงนู้น
รอมานานแค่ไหน ไปทุกคนตอนนี้สำหรับ ภายในโรงเรียนเราไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวตัดไปอีกทีหนึ่งตอนที่
มันยืนบูดอยู่นู่นเลย
พวกเราจะ
วิ่ง
ไป ที่มอกันเลยนะตอนนี้ก็ตัดไปอีกทีนะครับผม
ไปทางนี้ดิ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเรานะคะ
อุ้ย
เสร็จแล้วนะทุกคนเรารอกันตั้งแต่เรามากันตั้งแต่ตอนไหนอะ มาตั้งแต่ตอนไหน
มาตั้งแต่ตี 5
คนนี้มาตี 5คนนี้มาตอนกี่โมงมาพร้อมกันมากี่โมงวะเราอะ
9 โมง
เรามา9 โมงอันนี้11 โมงนะ9 10 11รอ3 ชั่วโมงนะคะทุกคนคือ
รอ 6 ชั่วโมง
นี่รอ6นะคะแต่เรารอ3นะคะ คือมันแบบว่า เหนื่อยมากคนนี้นะคะคนข้างหลังมาพร้อมกี่โมงคะ มา8 โมงนะคะ รอพอกับเราเลยนะคะทุกคนเราจะไปเที่ยวฟิลกันต่อนะคะได้เวลาที่เราจะพักผ่อนแล้วนะทุกคน
โน่
เดี๋ยวไปสมัครเรียนก่อน
ไปสมัครเรียนก่อน
เราจะไปสมัครเรียนกันก่อนนะคะแล้วเราก็จะไปฟิลต่อเราจะ plan เรื่องเสียตังค์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เหนื่อยมาก ทุกคนเกิดภารกิจในการเปลี่ยนชุดนะคะนี่เขาเปลี่ยนสีขาวนะคะเขาเปลี่ยนกันตรงกลางถนนเลยนะทุกคน ทุกคนคะ จะบอกว่า
ไม่ คืออ้าวเฮ้ยแล้วไปส่องของผู้ชาย
ผู้ชายหล่อมาก ผู้ชายหล่อมากทุกคนเราจะไปขอคนผู้ชายนะคะ ทั้งคนหล่อมากทุกคนเราเห็นแบบว่าเฮ้ยหล่อมาก ไม่หล่อหรอกแต่ว่าเราก็แค่เดินเดินเฉยๆนะคะ เราจะนั่งรถโอ๊ยทำไมฉันใจห่วงกันไม่มีใครบอกฉันเลยเอ้ยยายอะ แกเอ้ย
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็ถ่ายแล้ว
นี่ค่ะทุกคน
ฝากสะกดไอจีเข้ากล้องหน่อย
เฮ้ยไม่เอาเอาหมวกมา แกใช้หมวกบอลกับเราไม่ได้นะ ทุกคนเราจะวีแล้วนะเขาใส่หมวกเราเราร้อนเราก็ต้องใส่หมวก
ย้อนแสงวะนะ
ทำไมชอบเอาถ่ายขึ้นฟ้าวะ
เอ้าทำไมไม่ถ่ายที่ฟังไม่ถ่ายอย่างงี้เหรอ
ไม่แบบอยู่อย่างเงี้ยชอบเอากล้องลงมาถ่ายเหนียงตัวเอง
สวัสดีค่ะ ไอ อันนี้อาพูดต่อค่ะเราจะไปไหนกันคะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไป
เราจะขึ้นแท็ก
ม.กรุงเทพก่อนเราจะหารถไปม.กรุงเทพก่อน
ใช่ค่ะรถไปม.กรุงเทพนะคะ
ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ว่า
เราจะ
เราจะไปสองแถวแล้วไปต่อรถเมล์หรือเราจะไปแท็กซี่ยาวเลย
คุย
แท็กซี่เขาว่ามันไกลกว่า
เฮ้ยแท็กสองแถวคืออะไรวะ
ทุกคนนี่จะเป็นการถ่ายเก็บ insert ครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเจอกันที่มอ
โอเคมาเราทำการปิดแล้วนะคะทุกคนไปเจอกันที่มอนะคะบ๊ายบาย
เราจะอินเสิร์ตน้ำท่วมฝั่งนู้น
นี่เดี๋ยว
เอ้า
ก่อนไหนๆถ่ายเยอะสุดละมีแฟนไหมไม่มีมีคนคุยไหมไม่มี
ไม่มีค่ะหนูโสดนะคะ
สะกดไอจีเข้ากล้องเลย
ไอจีนี่นะคะด้านนี้ค่ะ
เป็นไงล่ะเฮียหนัก
โอเค
โอเค
หนักตัดต่อย
โอเคใครตัดต่อใครเป็นคนตัดต่อเลย
โอเค
นี่ไง
คือเอง
สู้ๆนะคะเอาตามไอจีเลยไว้เจอกัน
งั้นโอเค เราไปเจอกันอีกทีที่มอนะครับผมไป
โอเคบ๊ายบาย
แต่ตายผ่ายนะ
ย้อนแสงจัด ตอนนี้ก็ถึงละ
เหนื่อย นั่งรถบัสกันเหนื่อย
ไม่ได้เหนื่อยนั่งเหนื่อยรอ แต่เข้าร่ม ตอนนี้ก็ถึงแล้วเดี๋ยวเราก็ ไป จุดโซนรับสมัคร ก็
ใช่ดิจะไปตึกไหนล่ะ
ใช่เราก็ต้องไปตรงนี้
ไปรับสมัครเสร็จใช่ไหมเราจะไปกินข้าวหรือว่าจะ ไปหามันที่ฟิวก่อนเลย
เดินเล่นเราจะเดินเล่นที่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนแป๊บนึง
เราจะกินข้าวเลยไหม
เออเดี๋ยวหากินที่นี่ก่อน
เพราะคือเราไม่ได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงนะนี่บ่ายโมงกว่าแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวเราหากินที่นี่ก่อนก็ได้ ก็โอเค ตรงนี้นะครับผมจะเป็นตึกที่เขารับสมัครเดี๋ยวเราจะข้ามถนนแล้วก็ไปกัน
ไปสมัครก่อน
ทุกคนคือตอนนี้เราสมัครเสร็จกันเรียบร้อยแล้ว ได้ที่เรียนแล้ว เอ้ยปกคลิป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  ไปหนึ่ง ปกคลิป
นี่อ่ะกูอยู่นี้ โอเค
โอเค
ไม่
เรียบร้อยแล้วทุกคนเราสมัครเรียนกันเรียบร้อยแล้วมีที่เรียนแล้ว
คือตอนนี้หิวข้าว
ไปหลังจากนี้เดี๋ยวพวกผมจะ
ตอนนี้หิวข้าว
ไปหาอะไรกินกันแล้วก็อาจจะเดิน
เก็บ research มาให้นะเดี๋ยวเก็บ research มาให้
เดี๋ยวเดินเล่นในมอสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ไม่เดินไม่เดินไม่เดิน ไม่เดิน
ไม่เดินเหรอ
ไปหานั่นเลยเดี๋ยวมันรอเกอร์เออ
ไปเลยเหรอ โอ้เราก็อยากเดินเล่นในมอสักหน่อย
แหม เราได้เรียนอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็มาอีก
เดี๋ยวมึงก็มาอยู่แล้วเดี๋ยวมึงก็มาอยู่แล้ว open house อ่ะเดี๋ยวมึงก็มาอยู่แล้ว
โอเค
open house ก็มา
โอเคก็
open house ไอ้เหี้ยจะออกแล้วเหรอเปิดออกแล้วเหรอ
<laughs> โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้แหละเมื่อกี้ที่พวกผมไปสมัครกันก็คือ เขาก็ให้เตรียม เดี๋ยวค่อยไปนึงเขาให้เตรียมเอกสารใบวุฒิเกรด5 เทอม
จบจบ
ก็จริงๆเขาใช้ใบเดียวแต่ว่าผมเตรียมกันไป3ใบเลย เพราะว่าไอ้ที่เหลือมันต้องใช้เป็นวุฒิแบบตอนที่จบศึกษาม.6
ก็ไหนมันบอกสามใบ
ไปแล้วอ่ะก็คือเกรด6เทอมแต่ว่าผมแบบไปยื่นคือเกรด5เทอมไปแล้วที่ยื่นคือมีเกรด5เทอมสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน
เออ
ประมาณนี้แค่3อย่างที่ใช้
แล้วหลังจากนี้ก็จะลุ้นว่าจะได้เรียน
กับ
sec เดียวกันไหม
ใช่
มันแบบ
คือผู้ผม login อะไรแอปพลิเคชันของทางมอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็
แต่ ก็นั่นแหละ summer ก็เรียนน้อยแหละมีแค่สี่ ไม่รู้สิงหานี้จะยังไงเปิดวันเปิดอะ12อะ
เราเปิด12มิถุนา
เขาบอกสิงหา ก็เขาบอกเดือนสิงหาเนี่ยจะมีเรียนเยอะแต่เปิดมิถุนา
อ๋อ ใช่ใช่มิถุนาเหมือนจะเป็น summer มั้ง สิงหาเหมือนจะเป็นเปิดเต็ม
ก็นี่ก็ summer อยู่
ก็ประมาณแค่นี้แหละทุกคน เสียไป 4,000 บาทเพราะว่าพวกผมกู้กยศกันก็เลยเสีย 4,000บาท
ตอนแรกคิดว่า4,300
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
4,300
จริงๆพวกผม
ดีแล้ว เนี่ยพอดีเลยนะครับดูดิ
เขาเรียกว่าไง ทำบัตรนักศึกษากันมาแล้วนะแต่ไม่ให้ดูหรอก
เขาไม่ให้ดู
ไม่ให้ดูหรอก
เนื่องจาก หนึ่งสำคัญสุดเลยคือมีเลขนักศึกษากับชื่ออะไรต่างๆนานา
สองหน้า
ส่วนสองสำคัญคือหน้ากูหลุดมาก กูร้ายแรงมากอ่ะ
คือแบบ คือผมอะแต่งตัวมาพร้อมเลยนะแต่เขา
ตัดต่อ
ตัดต่อให้เพราะว่ามันดูไม่โอเคเขาก็เลยตัดต่อให้
ใช่
ก็
ไม่แอะเลยใส่ชุดพละเนี่ยแอะสุดแล้วเฮีย
ไม่เป็นไร เอ้ยแต่ว่าเขาให้นี่เว้ยตอนก่อนเขาจะตัดต่อให้อะคือกูใส่ชุดนักศึกษามาแล้วไงเขาเลยให้กูใส่แค่เนคไทแล้วลองถ่ายก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้
มีปะ
มีถ่ายไว้โอเคก็นี่คือรูปที่ผมแต่งนะตามปากก็จะประมาณนั้นแหละซึ่งตอนนี้ก็ คงไม่มีอะไรแล้วทุกคนเราสมัครเรียนกันเสร็จแล้ว
อ่า
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปหน้าที่จะเกี่ยวกับม.กรุงเทพเลยก็น่าจะเป็นคลิป Open House วันที่4ถึงวันที่6นะทุกคน4 5 6 พฤศจิกา ใครอยากมาเจอผมก็มาเจอกันได้นะพวกผมก็มากันอยู่แล้วมากันครบ3วันเลย
ไม่
แต่ไม่รู้
ไม่รู้
ว่าจะเดินหรือว่าจะไปช่วยบูธพี่เขานะ
ใช่
อันนี้ต้องดูก่อน
ว่าอยากมาวันเดียวเก็บ
อืม
ก็ประมาณนั้นนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย ดีดนิ้วทีอะใครก็ได้